ใครที่หลัวหน้าแก่ ริ้วรอย รอยย่นเยอะนะคะ มาทางนี้ค่ะทุกคนจ๋าจะบอกว่าบ้านนี้นะคะ หลัวนี่ ภูมิใจนำเสนอหลัวมากนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ มานวดลดเลือนริ้วรอย จะบอกว่าหลัวเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วนะคะคุณ
Ah ouais, je sais.
<laughs> ไม่ค่อยอยากจะบอกอายุตัวเองเท่าไหร่นะคะ ก็อายุหกสิบแล้วนะอ่ะให้ดูรูปนี่ตอนนี้ตอนหนุ่มตอนหนุ่ม เห็นปะเห็นรูปไหมเอ้ยตอนหนุ่มสิบปีที่แล้วนะคะ อ่านี่นี่รูปนี้อีกรูปนี้ แต่งงานใหม่ๆนะคะสิบกว่าปีสิบห้าปีที่แล้ว นี่จะบอกว่าหกสิบแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเว้ยยังแสบยังนัวอยู่เด้อเคล็ดลับอยู่นี่จ้านี่นะคะ เอาตัวนี้นะคะ มาให้คุณครูนวดหน้าให้นะคะ คุณครูคะพอนวดระหว่างที่นวดหน้าสามีดิฉันเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะโลชั่นมันมันทำให้แบบผิวเป็นยังไงบ้างคะคุณครู
ตัวเนี้ยรู้สึกว่าเนื้อมันอะคือดีมากให้ความชุ่มชื้นที่ดีมากๆเลย แล้วก็เนื้อมันอะเวลาลงเข้าไปอะค่ะ
ค่ะ
คือละเอียดเวลาเรานวดหน้าลูกค้าเนี่ยรู้สึกได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือปลื้มมากรอยตื้นไวทำให้เราทำงานไม่หนักมากเกินไป
ว้าว อันนี้คือแบบว่านี่มาจากปากคุณครูเลยนะคะ ก็อ่าฝากไว้เลยค่ะทุกคนอ่าดิฉันจะเอาให้ดูนะจ๊ะ อันนี้นะคะก็คือเซรั่ม Miracle One นะจ๊ะ ใครที่หลัวเนี่ยหน้าเหี่ยวๆ จะบอกว่าเราเองชะนีเนี่ยหน้าเหี่ยวก็ใช้ได้ เออ แต่ว่าใครที่อยากปฏิบัติหลัวนะ แล้วแบบต้องใช้ตัวนี้นะจ๊ะ Miracle One Made in ยู เอส เอ ผลิตและวิจัยที่อเมริกา ราคาเริ่มต้นที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนขวดนี้นะคะ ขวดใหญ่ใช้ได้นาน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทจ้ะ ปิดการขายค่ะคุณ